สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lucky Seven Channel ครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมลงเกี่ยวกับของสวมใส่ SC สาย FM นะครับ ก็มี feedback กลับมาว่า อ้าว แล้วถ้าผมไม่มีคอร์สฟ้าล่ะ แล้วถ้าผมไม่มีเซตแปดสิบ ผมไม่มีเซตฟ้า แปดสิบ ผมควรใส่อะไรดี อ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูของสวมใส่กันนะครับ ถ้าสมมติคุณไม่มีเซตฟ้า คุณไม่มีคอร์สฟ้า คุณจะใส่อะไรดี อ่ะอันนี้คือเซตปกติของผมนะครับ ของที่ผมแนะนำนะครับ หากคุณไม่มีเซตแปดสิบ ผมแนะนำเป็นเซต Exilion ครับ ถามว่าทำไมถึงแนะนำเซต Exilion เพราะราคาครับ ราคามันถูกที่สุดที่เป็นเซตลด delay ที่เราจะสามารถทำได้ ส่วนออฟเนี่ยผมแนะนำเป็นออฟ เอ เอส พี ดี ครับ ซึ่งถามว่าทำไมผมถึงแนะนำเป็นออฟ เอ เอส พี ดี อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูเหตุผลกันนะครับ แล้วผมจะถอดเซตฟ้าให้ เอ้ย ถอดคอร์สฟ้าให้ดู นี่ เพราะว่า เอ เอส พี ดี เรามันต่ำมากครับ ถ้าสมมุติเราไม่มีคอร์สฟ้าเลยนะ ทั้งคอร์สฟ้าเก่าและใหม่ครับ เอ เอส พี ดี เรามันจะต่ำมาก ซึ่งถามว่าปัญหานี้แก้ได้ด้วยอะไร หนึ่ง คุณต้องไม่ถือโล่ครับ หรือคุณจะยอมเล่นลด delay แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วไปใส่บาโกะแทน มันจะช่วยได้เยอะครับ เห็นไหม เอ พี ดี ขึ้นมาเยอะครับ หรือคุณจะเล่นลด delay ยี่สิบห้า แล้วใส่บาโกะ อ่ะเดี๋ยวเรามา เดี๋ยวเราจะมาดู damage กันนะครับ แต่ถ้าเป็นผมผมแนะนำให้ใส่ลด delay สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถอดอันนี้เอาครับ ถอดโล่เอา ซึ่งแน่นอนละมัน มันจะทำให้คุณโดน damage แรงขึ้น แต่ว่า คุณก็ไม่ต้องลากมอนทีนึงแบบ สี่ห้า ตัวครับ คุณลากทีนึงแค่สองตัว สามตัวพอ อ่ะเดี๋ยวจะมาดู damage กันนะครับ ว่าถ้าสมมติไม่มีคอร์สฟ้า ไม่มีเซตฟ้า แปดสิบ damage มันจะเท่าไหร่ damage อยู่ที่ หมื่นสามพัน เบิ้ลอยู่ สองหมื่นหก สองหมื่นเจ็ด ไม่ได้น่าเกลียดครับ อันนี้คือไม่ได้น่าเกลียดเลย อ่ะ แล้วถ้าสมมติผมมีคอร์สฟ้าอันเก่าล่ะ ใส่คอร์สฟ้าอันเก่า อันนี้ damage เพิ่มขึ้นมา จาก หมื่นสาม มี หมื่นสี่พัน ครับ ซึ่ง damage ตรงนี้มันต่างกันไม่เยอะเพราะอะไร เพราะว่าไข่มัน def น้อยครับ แต่ถ้าจะไปไปตีที่เต่าเนี่ย damage มันจะค่อนข้างห่างกันเยอะครับ เพราะว่าเต่ามัน def หนา อ่ะเดี๋ยวเราจะไปดู damage กันที่ดันเต่านะครับ เดี๋ยวผมขอเตรียมของแป๊บนึง อ่ะเดี๋ยวเรามาดู damage กันนะครับ คือตอนนี้เนี่ยของที่ผมใส่ตอนนี้นะครับ เป็น เซตฟ้าอันเก่า เดี๋ยวผมขอสลับของแป๊บหนึ่งโอเค ของที่ผมใส่ตอนนี้นะครับ เป็น เซตเอ็กซิเลียนกับคอร์สฟ้าอันเก่า อ่ะเดี๋ยวมาดู damage กันครับ หมื่นสอง เบิ้ลอยู่สองหมื่นสามถึงสองหมื่นสี่ ถามว่าเล่นได้ไหม ถ้าคุณอยากให้ damage มันแรงกว่านี้ คุณต้องกดใบไฟช่วยครับ หรือ ขอเคลือบไฟจากคนในตี้ อ่ะแล้วถ้ากดใบไฟล่ะ หรือคุณจะ raid ก็ได้ครับ raid เพื่อเพิ่ม damage เอานี่ จากหมื่นสองก็เป็นหมื่นสี่หมื่นห้า ถามว่ามันพอเล่นได้ไหม พอเล่นได้ครับ แต่ว่า damage มันต่ำไปนิดนึงสำหรับดันเต่าอ่ะ คุณจะไม่ คุณจะหาตีค่อนข้างยากครับ ถ้าถ้าสมมติ มันเป็นช่วงคูณนะครับ ตี้เขาจะมันจะหาค่อนข้างยากนิดนึง อ่ะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดู damage กันตอนที่ถอดคอร์สฟ้านะครับ ตอนนี้เบิ้ลอยู่ประมาณ สองหมื่นสี่พัน ใช่ไหมครับ อ่ะแล้วถ้าผมไม่มีคอร์สฟ้าล่ะ damage หายไปเยอะนะครับ หายไป สามพัน เลย แต่ถามว่าความรัวของ skill มันพอได้ไหม พอเล่นได้ไหม พอเล่นได้ครับ ไม่ได้น่าเกลียดเลย อ่ะแล้วถ้าสมมติ คุณบอกว่า อ้าวผมไม่ใส่ธานอส ผมไม่ใส่มีดธานอสละ ผมใส่เป็นแบ็ควิงบวกเจ็ดแล้วกัน ก็จะช่วยเพิ่ม damage ขึ้นมาได้เยอะครับ เยอะพอสมควรเลย อ่ะแล้วทีนี้ผมจะลองใส่เซตฟ้ากับแบ็ควิงนะ คอร์สฟ้ากับแบ็ควิง damage จะเป็นเท่าไหร่ จากตอนแรกสองหมื่น เอ้ย หมื่น หมื่นสอง เบิ้ลสองหมื่นสี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูตอนนี้ อันนี้ครับ ไม่น่าเกลียดเลย อันนี้ผมพูดตรงว่า damage ไม่ได้น่าเกลียดเลยครับ ดี พี เอส ก็ไม่น่าเกลียด ซึ่งถ้าสมมติคุณไม่มีเซต แปดสิบอะครับ เซตฟ้า แปดสิบ กับคอร์สใหม่ ก็ต้องใช้เซตนี้ครับ เพราะว่าถามว่าทำไมผมถึงแนะนำเซตนี้ล่ะ ทำไมทำไมผมไม่แนะนำของที่มันแรงกว่านี้ ของที่มันสามารถ boost damage ได้มากกว่านี้ มันมีครับ แต่ว่าด้วย budget หรือว่างบงบของของหลายๆคนเนี่ย ผมเชื่อว่าไม่อยากจะไปลงทุนกับอะไรตรงนั้นเยอะ เพราะว่าเราก็ยังไม่มั่นใจว่าเราอยากเล่นอาชีพนี้จริงๆหรือเปล่า ถูกไหมครับ เราก็เลยไม่อยากจะลงทุนกับมันเยอะ เราอยากลงทุนแค่ว่านิดๆหน่อยๆอ่ะ แล้วก็พอเล่นสนุก ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าสมมุติคุณอยากได้ damage ที่มันเพิ่มขึ้น มันก็มีส่วนคอร์ส ส่วน Shadow ครับ ส่วน Shadow อย่างอื่น อย่างเช่น ถ้าสมมติคุณไม่มีคอร์สฟ้าแล้วคุณมีงบ บอกว่า เฮ้ย แต่ผมมีงบนะ ผมมี budget เป็นหมื่นเลย หมื่นสองหมื่นเนี่ย อ่ะ ถ้าอย่างนั้นนะครับ ผมแนะนำเป็นตรงเนี้ย ใส่เซต reload ครับ สามส่วน แล้วประดับเนี่ย จะใส่เป็นประดับ Shadow Deck ก็ได้ หรือว่าจะใส่เป็นเซต Almighty ก็ได้ หรือจะใส่เป็นเซตเจาะก็ได้ แล้วคอร์สตรงนี้ครับ ก็ไปใส่คอร์สอาชีพอะครับ Shadow สอง ส่วนตรงนี้มันก็มีให้เลือกหลากหลายครับ ว่าคุณจะใส่เป็นเสื้อ แอล วี จะใส่มัฟดำ จะใส่อีกา หรือว่าจะใส่ New Wave อะไรแบบนี้ครับ มันมีถ้าคุณมีงบเยอะทางเลือกมันก็จะเยอะ แต่ถ้าสมมติคุณมีงบน้อยเนี่ย ของที่ผมแนะนำในตอนนี้ครับ ผมว่าเป็นทางเลือกที่ค่อนข้างสมเหตุสมผลที่สุดในณตอนนี้นะครับ แล้วราคาเนี่ย ราคามันไม่ได้แพงเลยครับ เซต Exilian บวกกับ Off เอ พี ดี เนี่ย ตัวนี้ไม่เกิน หนึ่งจุดห้า เอ็ม ตัวนี้เหมือนกันอีก หนึ่งจุดห้า เอ็ม ก็ประมาณ สาม เอ็ม ครับ เซต Exilian อันนี้คือผมตีราคาเกินไปด้วยนะ แล้วก็นี่ Expert Ring ก็เหมือนคลิปที่แล้วเลยครับ ราคาตอนนี้อาจจะไป ห้า เอ็ม ละ ที่ผมดูในตลาดนะ น่าจะประมาณ ห้า เอ็ม วงละ วงละ ห้า เอ็ม นะครับ ก็ประมาณนี้ครับทุกคน หากเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ หรือว่าชอบและถูกใจ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ